อย่างโดนไอเฮียโบสแบนว่ะโห อยากชื่ออะไรอยากต่อยเดียวกับไอเฉินเอเอว่ะโหโหชื่อช่องมึง เย็นแม่นี่ไงนี่ไงมึงอยากโดนแบน <laughs> เม่นฟัดได้สามทีไปหวัน คนวันรออยู่ <laughs> สมใจอยาก <laughs> ขามชอบใจจิจาร์ปาร์ตี้
ใช่ไงพี่
ไอ้กาลกินียังไม่มาวะ
เราไปตอนที่ราคามันขึ้นไง ตอนนี้ราคายังไม่ขึ้น
แล้วช่างนี่ไม่ไปทำงานเลยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกครับคุณลุง
กูเกลียดว่ะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย
ป้า
ป้า
อ่ะกูอยากมึงอยากฟังเสียงไหมเอ้า
ว่าให้คุณลุงไอ้นี่เฉยๆ
เนี่ย มึงดูเสียงมันวะ
แล้วพี่ดูดู
ด่าไอฟิล์มให้หน่อยครับมันติดห
ทวิต แล้วแล้วคุณลุงเห็นอะไร
ี
อืมมันไม่ใช่รูปนั้นหรอกแต่มันเป็นรูปที่
ด่าไอ้ฟิล์ม ให้หน่อยครับมาตินไอ้ฟิล์มติดหี
เออ
ว่าเยยยะพ่อมา
มันไม่ได้อยากพูดว่ะกลัวคุณลุงง้อมันเป็นรูปที่คนโปรดอยู่กับ
มันไม่ปวดคอไงวะ
อยู่กับเพื่อนมันเป็นเพื่อนเขาเป็นถามแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนเขา
วายพ่อมา มึงมันมันมันไม่เจ็บคอเหรอวะอย่างเงี้ยคนดู
อยู่น้ำตาลแต่เขาแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะโปรดอ่ะ
พี่ตะควยยาวกี่นิ้วอะผมว่าหกถึงเจ็ดนะเคยเห็นตอนโดอะวันนั้นสตรีมเดินมายาว
คนโปรดไม่ได้อยู่ตรงนี้คนโปรดอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเคใช่ครับคุณลุง
ไอ้เอาง่ายๆยัดกะลีกะลีให้ตังคืนคิดว่าใหญ่ไม่ใหญ่แค่นั้นแหละสั่งมุก
จัด
เอ้า
ผ่าเบนซ์น่ะ
ว่าไงพี่ชาย
ป่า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 มันดูเฉยๆสรุปเป็นแพนกวินหรือว่าเป็น
เอ้า เป็นเพนกวินบอกแป๊บนึงนะ
มินเนี่ยน ว่าไงยังว่าไง
แป๊บนึงนะ เอาว่าไงเด้อ
ดีครับป้า
ดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง
ทำอะไรป้า
กำลังกำลังรอรีประเทศแล้วเข้ามามาทำกล่องเตวุฒขาย
ผมช่วยหน่อยไหมผมผมเป็นประชาชนนะตอนเนี้ย
ได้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  มีไม้ปะช่วยรับไม้อ่ะแล้วก็โพสต์ขายอ่ะ เราโพสต์ขายกล่องเตวุฒ
ได้ป้าไม่มีปัญหา แต่ผมไม่ได้ผมต้องไปฟาร์มมาดิป้าถ้าจะเอาอะ
ถ้าไม่มีเวลาไปแฟนก็ส่งมือซ้าย
เออไปฟาร์มมึงก็ได้
อะ
มือขวาไปใครจีบค่า
พี่พี่ต่อเข้ามาต่อไม่ได้พี่
เข้ามาต่อเข้ามาต่อครับเข้ามาต่อเนี่ยมาดันอาวุธให้น้อง ที่เหลือ
อืม
รอยสายฟ้าเนี่ย ถ้าไม่มีเวลาไปแฟน
มันจะมาเหรอมันไม่อยู่ไม่ใช่เหรอพี่
มามาเนี่ยมันมา
ป้าอาวุธผมอ่ะไม่มีปัญหาแน่นอนป้าผมคุยกับพี่หลงละ
อ๋อ
โอเคครับโอเค
อ่ะแล้วแล้วพี่ชายจำไอ้ควินได้มั้ยที่พี่ชายไปไล่จับไอ้ควินที่ซัมเดย์อะ
ตอนไหนเขาจะเปิดสอบอีกครับถามให้หน่อยได้ไหม
จำ
พี่แต่ไอ้
ครับ
ได้
กินเนี่ยมันมันมันชนผมอะพี่
โอ้ น่ารักว่ะ
มันชนมันชนจักรยานผม
ตอนไหนเขาจะเปิด
ใช่
อะไอ้กินอะ
สอบอีกครับถามให้หน่อยได้ไหม
เหรอกวินกวินเคยเล่นซัมเดย์ด้วยเหรอ
ใช่
ครับ
เคยเป็น
ทำไมพี่
เสียงมันเป็นเหี้ยอะไรวะเอายาแก้เสมหะไอ
ต้องถามพี่โบ๊ทอะ
บอกไหมพี่ไม่เจอเองวะ
สัตว์
เอาโอ้ยควินทำ
ยาเสมหะก็ไม่อยู่ครับตอนเนี้ย
เนี่ย
เหรอ
ต้องเอาอันเนี้ยต้องเอาอันเนี้ยกระแทกเข้าที่เบ้าคอ เสียงหายเลยอะเงี้ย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 พอแทกไปปุ๊บครับพี่ครับไม่เอาครับพี่
อ่ะ
มึงคุยกันรู้เรื่องอ่ะ
สมัยนั้นควินไปกับมักกะเหว่าไงที่ไปเล่นที่นั่น
เออ สีมึงนี่เรื่องแสง
ว่าไงกะเพรา
ดูเสียงมันคุยกันนะ
ปามเรียกสู้สวยๆหรอ
เอ้า
อืมเรียกชื่อสอสออืมกูหมั่นไหวเฮีย
เดี๋ยวลืมงามสมองยังไม่ค่อยดีอยู่ช่วงนี้
อืม
พี่ชายที่บอกว่าควินชนชื่ออะไรนะ
อะไรกวิน
ที่พวกเองว่าข้าเป็นสลิมอะ
แล้ว
โอ้โหสลิมใช่สลิม
อ๋อพี่ที่ใส่ชุดเหมือนไอ้กวินใช่ไหมตอนแรก ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่บุ อ้าว
ครับเราเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ฮัลโหล
เราเป็นผู้หญิง
ว่าไง
ครับ
เราเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแล้วนึงผมเอาเอาหูฟังมาไหม
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขาย โอเค ไม่รู้อ่ะพี่
สรุปพี่รามออกแกงยังอะครับพี่ชาย
ป้างานดำป้าลงมือทำบ้างไหมป้า
สรุปพี่รามออกแก๊งยังอะครับพี่ชายผมยังไม่ได้ให้ออกครับถึงแบบมันต้องมีพวกไอ้รามมาด้วยกับพวกไอ้เอ็กอะเวลาเล่นตอรี่อะ
ป้าเหมือ
อันเนี้ยตัวละคร ไม่รับนะ บอกไว้ก่อน มันมามันไม่ได้มารับรับล่อๆนะมันจะพามึงไปล่อในที่ลับๆแค่นั้นแหละ
หมอบทำไมเนี่ยฮะน้อง เองหมอบทำไมเนี่ย
ปั๊ม อี
หึ
ปาครับ
โอ้ไม่สมัครใหม่กูอยากโดนแบนมาอีกแล้ว
ป้า
ว่าว่าว่า
งานดำป้าทำบ้างไหมงานดำอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับตอนนี้แค่รับกล่องมาตีแล้วก็มาขาย
อ๋อเอากำไรต่อเหรอ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ต่อยทำไมมึง
แล้วก็หลอมก่อเอง
ป้าอย่ารับไวเบนะไวเบราคามัน
ทำเสียง
เดี๋ยว
ตกตอนเนี้ย
โตให้พี่ดูดิว่าเสียงโตเองหล่อปะ
ใช่ใช่ใช่
เสียงโตเหรอ
เออเสียงโตเอง
ตอนแรกป้าบอ
ว่าจะรับแค่เก้า
หล่อปะ
กว่าจะรับ
จะเข้า
สิบอ่ะมันของ
แบบ
โตไม่ได้หมด
ของในแก๊งมันตีไง
แบบว่าแบบว่าเองเอาแบบว่าเออสวัสดีครับสุดสวย
ผมสิบเจ็ดอยากลองตีกระหรี่อะพี่ครึ่งชั่วโมง
ไม่
ทำดิ
สี่ร้อยหนึ่งชั่วโมงแปด
ไม่มีเสียงโต
ไอ
ร้อยอยากลองแต่กลัวแม่รู้
โอ้ยลองไปเลยน้องสิ่งดีๆเย็ดไปเถอะเยิง
แม่งอ่ะยูมินคอมพังนะ
สวัสดีครับสุดสวย
เย็ดไปเถอะ ยิ่งรุ่นน้ำหมากกระจายนี่น้องไม่ต้องทีเย็ดทีน้ำหมาก
สุดสวยพี่สวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีครับ
กระจายรุ่นเนี้ย
ป้า
สุดสวย
ทีเด็ดว่าว่าว่า
ยูมินคอมพังนะยูมินบอกป้ายัง
ได้ไหม
เอาไงเอาไง
บอกแล้วบอกแล้วครับว่าเขาบอกว่าคอมพัง
โอเดม
โอเคโอเค
อ้ำ
มาเนี่ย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 
เขาเพิ่งมาบอกผมตอนสามทุ่มมั้ง
ไอเนี่ยเอง
โลครับพี่อ๋อโอเค
เออ เอง
มันรีจะรีแล้วอีกสิบสิบนาทีโพสโพสขายกล่องให้
แต่ป้าเข้ามาใช่ไหมอะ
ชื่อเนมครับ
เข้ามาเข้ามา
อ่ะฮะ
ได้ครับได้
โพสขายกล่องเตรียมอาวุธให้หน่อยแล้วก็รับไม้ด้วย
อะไรนะลุงไม่ใช่ละ
ได้ครับได้ขายเท่าไหร่ป้า
ไม่ต้องโพสขายเท่าไหร่เดี๋ยวทักมาแล้วบอกให้มันมีคนทักมา
ได้ครับ
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
ดูดุม
ไอ้กวินมันมี
นั่นน่ะเองเองเองสวัสดีหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่าสวัสดีครับสุสวนนะครับ
เอาเลยมาหาพี่เปาเนี่ยมึงอย่าเป็นลูกเขาแน่นอนเลยกิน
เป็นเพื่อนกวินเองนี่เพื่อน
เอาไปเลย
สวัสดีครับสุ
กวินเอง
สองคนมึง
สวน
ว้า
นั่นน่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสุดสวนเดี๋ยวกูเคกเดี๋ยวเฮีย
เดี๋ยวครับ
ไอ้กวินมีรูปเหรอมีมันมีอะไรก็จะก็เป็นรูปแล้วก็ทวิต
ไม่ไม่มีรูปก็แค่รูปเขาคู่กันเฉยๆน่าจะเป็นเพื่อนกันน่าจะไม่ผิดแต่กวินเคยไปทักท้วงเขาอยู่แลนด์ชมพูอยู่เฮ้ยมากับใครอ่ะเขาเลยบอกว่าเพื่อน
อ๋อ เออเออ
อืม
เขามีหวานใจชื่ออะไรชื่ออิ่มอิ่มอะไรนี่แหละเอ๊ะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีคนบอก
แก่แต่งตัวน่า
ก็มีคนบอก
ผมว่า
รักเนาะ
ไอ้กวินว่าเออใช่ใช่
เพนกวินต้องโดนสักหมัด
เขา
เอาแม่
อ๋อโอเค
คนใน
งไม่ว่า
โอเค
หัวเขาบอก
ถ้ากูสาวกูสาวยาวอ่ะ
พี่ก็เลยโอเคโอเคใช่ก็ใช่
โอเคโอเคโอเคเคลียร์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 
โอเค
ตอบโลแพนกิน
อะไรหนุ่ม
ไม่มีสาวแต่มีกวินนะ
โอ้โห
ว้า ไม่มี ไม่มีสาวแต่มีกวิน
ใช่ไม่มีสาวแต่มีหลานนะคุณลุง
เย็ดแม่ เนมเนมเนม
ไม่มีได้ไง
แต่พี่หมีลองถามพี่เปาดิว่าแต่งตัวอย่างนี้น่ารักไหม
เนมขาดอะไรบ้างนะถึงจะขึ้น อ่าบูปินได้
ตอนนี้ ผมผมมีบูปินแล้วพี่ผมได้บูปิน
ว่าไงอ่ะ
เปล่า
นานแล้ว
เออดีดีแล้วแล้วตอนนี้ขาดอะไร
ผมตัวอย่างนี้น่ารักปะ
ฮะ
บ้างน้อง
นั่งตัวอย่างนี้น่ารักปะ
ตอนนี้โอ้โหพี่มีไวเบแล้วก็ของใช่แล้ว
สองร้อยชุด
อันนี้
ก็ช่องละชุดแล้วก็ไวเบห้าก้อนแหละ
อันนี้ตัวเหี้ย อัน
ไวเบ
อา
นี้เหี้ยอะไร
มีเกียรติ
กิม
ครับเนี่ย
ไวเบไม่มีเลยพี่ผมตีแตกไปตั้งสี่อันไวเบอะ
อันนี้หมวกเหี้ยอะไรครับเนี่ย บันนี่เหรอไอ้สัส
ไม่ต้องตีทีหลังซื้อเอาเลย
ใช่ใช่ โอ้มันต้องฟาร์มกันก่อนดิพี่ จะส่งแก๊งอีกมันไม่มันน่าจะยากเลยพี่
ถ้าแนะนำนะถ้าถ้าจะฟาร์มเงินอ่ะอย่าไปฟาร์มพวกเหล็กพวกทองนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยฟรีนะมันขายได้ไม่คุ้มเสียไปตกปลา
ผม
ห้าร้อยโลล็อตหนึ่งมันหกหมื่นห้าหกหมื่น
เออ ไม่ เห็นผมไม่มีห้าร้อยผมมีร้อยสิบเห็นเขาบอกว่าทำเพชรมันคุ้มไม่ใช่เหรอพี่คิดตัน่
แม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมก็ไปทำคิดตันมา
แป๊บหนึ่งอืม ไอ้เฮียนอนด้วยกันนอนด้วยกันนอกเกมไม่ได้แม่งนอนด้วยกันในเกมโอ้โห มึงนี่เอาทุกทางใครวะเนี่ย เอตตี้บอยโอ้โห
สวัสดีครับ
กูหมั่นไส้ไอเหี้ยกวินว่ะเสียงแม่งกวนส้นตีนชิบหายไอ
สวัสดีครับพี่ชาย
เนมเนมยักเรียก
เหี้ย
ไหนฮะใครเรียกนะ
ผมครับผมครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับคนไหนเนี่ย
เงิน
เนี่ยครับ
เนี่ยอ๋อ
หมดบทเปลี่ยนบายต๊อตติ
เงินบทกล้องผมไม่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 เปลี่ยนบทครับยังอยู่เหมือนเดิม
กอดต้นไม้มัน
สองหนึ่งเลยเนี่ยเฮียนี่เสน่ห์แรงจ้า
ก็ลุงว่า
ใหญ่แบบว่าเดี๋ยวดูแบบ
กอดด้วยกันมั้ยล่ะ
ป้าตีของแล้วไปไปทาคาเป็นกล่องเตียวุธเหรอ
เดินเจริญ
ใช่ครับ
ไม่คุ้มนะป้าแบบนั้นอะ
ท่าที่เท่าไหร่อ่ะ
คุ้มดิไปคำนวณมาแล้วเรารับของมาเราคุ้มเรารู้นี่
ท่าที่เท่าไหร่
คุ้มใช่ไหม
สามสองแปม
ก็ประมาณแปดพันแปดอ่ะ
อะไรนะ
สามสอง
แล้วก็
วันนั้น
แปม
ไปคราฟกล่องก็เพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นแปดพันเก้า
นะผม
แล้วก็มาขายหมื่นสองคุ้มไหมอะ
ตามบอม
อ๋อคุ้มคุ้มครับ
ดูมินผมหล่อรวยควยเท่าแขนเป็นคนใส่ใจไม่พอใส่เพิ่มระวังไอพี่
แต่ผมวันนั้นผมขายไปกล่องประมาณ หมื่นสามอะ ฝั่งนู้นผมผมว่าอ่าสุ่มไง
เอากะเพราเหยียบคอ
มาลีนะครับมัน
ขายสุ่ม
ลอง
บอก
สุ่ม
เอาไปรวม
หวัง
วิ่งเหยียบคอปิด
ดูลองเอาไปรวมดูว่า rate อะเรารับ rate เท่าไหร่แล้วรับราคา rate แล้วมาจะมามาดูว่า อ่าอย่างไอเหล็กอะสามสิบอะราคาเท่าไหร่ สามห้าตีให้เลยสามห้าก็ได้เหล็กสามห้าอย่างเงี้ย เหรียญโกเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยคำนวณดูมันได้ประมาณแปดพันหกแปดพันเจ็ดเนี่ย แล้วเรามาขึ้นอีกร้อยหนึ่งก็เป็นแปดแปดพันแปดแปดพันเก้าแล้วมาขายหมื่นสองคุ้มปะล่ะ
คุ้มคุ้มป้าถ้าขายหมื่นสองไงก็คุ้มอยู่แล้ว
เป็นรถอะไรวะ
ตอนแรกผมนึกว่า
ฮัลโหลครับ
ขอโทษครับหนูชนปิวเลย
ขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ใช่ ครับครับ
เอาเอารอ เพราะรถของป้าผมอะป้าป้าลาป้าลา เหรียญลา
อะไรเหรอครับ
ใช่ใช่ครับมาเดี๋ยวผมไปส่ง ของป้าผมเองของป้าผมเองของป้าผมเองป้าพอบอกว่า
ได้ครับครับครับ มาเดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนได้ไหมอ่ะมี
เออ
มีมีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มีครับ
เสียงเหมือนไอ้กวินเลยเฮีย อ่าสรุปจะให้ผมขึ้นไม่ให้ขึ้นอ่ะ
ไปไหนอะครับ
ขอขอวัดทางตรงให้ผมดูหน่อยได้ปะ อันเนี้ย
ทางตรงเลยเหรอ
ทางตรงอ่ะระยะทางตรงอ่ะ
หรือว่าพี่ชายขับเองดีกว่า
มา เอง ขึ้นมาหนู
แค่ลองนะครับให้แค่ลองแป๊บเดียว
ครับสภา
ครับแป๊บเดียวก็แป๊บเดียว
สภา
โห คิดถึงไอ้ PAGANI ว่ะไอ้เฮีย มึงดูดิ โอ้โห มึงว่าลากเอ๋อป่ะคันเนี้ยคนดูไอ้แมงปอตัวเนี้ย ไม่ผมขอลองแล้ว มึงว่าลากเอ๋อไหม อ่ะกูขอเลย กูลองเลยแหละ เมินสอนนอแฮปเอาไม้มันนี่ โอ้ย ชนแรงๆอย่างนี้ยังไม่พังเลยไอ้เหี้ยแล้วคล่องตัวด้วยนะไอ้สัตว์ ดูดิ ตำรวจมีร่องอ่ะตามคะแนนทีอ่ะ โหอย่างแรงไอ้เหี้ย
เคยเห็นผ้าคลุมล่องหนเปล่า ไอสวมผ้าคลุมล่องหนอยู่
ขอโทษ
มาแล้วครับ
อย่างไรบ้างครับ
อ๋อมันผมไม่กล้าลองสุดนะครับกลัวแบบจะมันจะโดนใบโดนอะไรไหมผมต้องมาถามอีกรอบอะครับว่าเออเมื่อกี้ขับไปครึ่งหนึ่งเลยมาถามก่อนว่าขอลองให้มันสุดได้ไหมแค่
พี่แซมมานี่ หน่อย
ขับทางตรงเฉยๆครับ มาถามอีกครั้ง
ฮะ
เราที่มันสุดคืออะไรเหรอ
ก็คืออยากลองขับแบบแบบทางตรงอะครับเลยขับกลับมาถามให้แน่ใจก่อนว่าขอขอขับหน่อยได้ไหมแบบลองเฉยๆครับไม่ได้เอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย
ที่เอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายเหรอ
ขึ้นมาด้วยเลยก็ได้ครับ ไหนได้กูอยากขับต่อเองนี่แหละ ขอลองทางตรงเลยได้ไหมครับหนู
ครับ
อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อายุสิบสี่ครับ
อ๋อพี่สิบห้า แต่เสียงพี่มันอาจจะโตหน่อยเพราะว่ามะเร็งลำคอมัน มันลำคอมันแบบมีลูกเดือกเร็วอ่ะ มันโตเร็วอะไงมันก็แบบ มันมีฉีดเอ๊ะในโรงพยาบาลมันมีแบบฉีดสารเร่งโตได้อยู่นะไอ้พวกเด็กๆอย่างเงี้ย
สารเล่นโตที่หรอไม่เอาดีกว่าครับมัน
อืม เร่งโตสองชั่วโมงอย่างเงี้ย
มัน มาก
จะทำอะไรก็รีบทำอะไรอย่างเงี้ยเขามีหมอหมอหมอมียาให้ฉีด ให้ดูโคนันบ้างครับคล้ายๆยาอย่างนั้นเลย ฉีดยาสารเร่งโต แล้วก็
ชอบดูชินจังมากกว่า
จะ ว้ายชินจัง รอฟังเสียงตอนโดอุ้ย โอ้โหแรงจัดเลยครับเมื่อกี้เนี่ย คันนี้มันมันมันประมูลได้เท่าไหร่ครับคันเนี้ย จบที่เท่าไหร่ครับ PAGANI
มัน มันไม่น่าจะประมูลนะครับ
โอ้โห โคตรแรงรถน้ำศิลา เหมือนเสียงยุงเนาะ
อย่างยุงได้หรอ เปรียบเทียบฟ้า
ไปไหน เนี่ยครับทางตรง แล้วมันคล่องตัวด้วยรถคันเนี้ย
อืมครับ
มองทางอ่ะมองท่อไม่มองทางอ่ะมองหาทางไม่เห็น
สี่ถึงห้ากลมก็เอากูไม่ลงหรอกเพราะข้อกูไม่ได้อ่อนเหมือนใจ
มองทางไม่เห็นอ่ะแค่นั้นแหละ
จะเหินเข้าคุกเลยเหรอ
ผมผมมองทางไม่เห็นนะตอนนี้ผมมืดไปหมดเลย
พี่ด่าเพื่อนให้หน่อยครับมันชื่ออี
ทำไมอะครับ
อ้าว
แหม่มมันติดควย
อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อ้าว
<laughs> เขาบอกมองท่อไม่มองทางครับเมื่อกี้
เดี๋ยวเราซื้อหนังสือให้มั้ยเอ็มเห็นเธอชอบอ่านแต่เธอไม่ตอบเครื่องหมาย
คืออะไรครับมันข้อไหนครับ
เย็ดแน
สี่เหลี่ยมเนาะครั่บเนาะ
คำคมบาดใจจ้าเนาะครับเนาะ
พี่มาลีด่าเพื่อนผมหน่อยมันชื่อปูนขอเรงเรง
ครับ น้องอย่าให้พี่ด่าเลยทุกวันนี้พี่ก็จะโดนกระทืบแหละไม่โดนแหละน้อง มึงไม่สงสารพี่หรอว่าพี่โดนกระทืบทุกวันเนี้ย
เหินตามลุงลี อี พี สี่โชว์หน่อย
ได้ครับ อีว่าฟุ้งก็ไม่ฝากดูไว้ ตามวันไว้ก็ดูไว้ มากูเอง
ครั้งชื่อกูหน่อยตา
อันนี้หนีหนีรอดไหมครับเนี่ยเวลาโดนโดนเนี้ย
เออ ไม่น่าเอารถไปหนีนะครับ
ดูอะตรงเนี้ยเหินเนี่ยที่กูชอบเหินมายุรี โอ้ยเหี้ยอย่างแรง
สงสารรถขึ้นมาแล้ว
สงสารรถชิบหาย ไม่ครับอยากลองความถึกด้วยครับแบบเวลาแบบซ้อมลงซ้อมลากอะไรเงี้ยครับ
ซ้อมลาก ไม่น่าจะเอารถคันนี้ไปลากได้หรือเปล่า
ลากได้ครับ
ไม่ได้สิ
กูสมัครใหม่เรื่อยๆอ่ะโอ้โหกูเกลียดไอ้โบ๊ทโอ้โห เป็นไป เฮ้ยมัน ฝนตกมันอาจจะทำให้คุณตัวเปียกนะครับแต่ถ้าให้ผมกอดมันอาจจะอุ่นนะครับ มุกอะไรของกูเนี่ย
ทำไมมันไม่ของ
คุณก็บอกว่า
พี่เปา
ได้ไหมคะ
พี่เปา ลองลองคันนี้ดูดิ หน้ามือไปหลังมือเลยอ่ะ
คืออะไรคันไหน
คันเนี้ยของนาศิลาเนี่ย
หน้ามือไปหลังมือคืออะไรอ่ะ
รถอ่ะ ลองดูอ่ะ
อันนั้นอาจจะเมาขอโทษด้วยนะครับ อันนั้นอาจจะอันนั้นอาจจะเมาครับ ป้า
ครับครับ
เอาไปเล่นเทนนิสไหมหรือว่าเข้ามาเลย
น่าจะเข้ามาเลยครับ
โอเคโอเค
นอกใจอะไรผมไม่เคยนอกใจ
เดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวหลังประเทศหลังรีเดี๋ยวผมเข้ามา
โอเคโอเค
ถ้าเขาไม่แจ้งก็คือ
กล่องเท่าไหร่ป้าถ้าเกิดเขาโทรมาติดต่อ
ไม่มันมันมันปิดแป๊บเดียวครับรอบเนี้ย
อ๋อ
ป้าขายกล่องเท่าไหร่
แจ้งถึงจะนานจริง
หมื่นสองหมื่นสอง
โอเค
ถามอะไรหน่อยดิ พายุกับหมูปิ้งเขาเป็นแฟนกันเหรอ
อืม ก็ดูใจกันอยู่อะค่ะ
อ้าวนากูหัวสำรองอีกแล้ว
อะไรไม่ใช่
มีเป็นหัวสำรองอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นหัวสำรอง
จะไปทำอะไรต่อ
เพราะว่าเห็นเขา
ไปเป็นวัยรุ่นรอโลเปล่า
เห็นเขาคบกับอันนี้อยู่ไงไอ้แลมเพจอยู่ไงเขาอยู่
ไปเป็นวัยรุ่น
เลิกกันแล้ว
จะไปพักแล้ว
พักโดยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไม่ได้มาอีกหลายวันด้วยนะ
โว้ย เฮียมันจะเปิดไมค์ตะโกนนะมีโอ้ยหูฟังหลุด
ที่คุณมีไปเนี่ยก็นั่นแหละ
แม่ง
ไปทำอะไรนะ
มาอีกทีวันศุกร์
อ๋อจันจันถึงศุกร์มีธุระเหรอ
อืมใช่
ทำสักหูฟังหลุดเลย
วันเสาร์
เอาแล้ววันนี้วันอาทิตย์นะเว้ย
ใช่เมื่อวัน
หาเพื่อนบ้าด้วยกันนี่ไง
ธุระนิดหน่อย
อ๋อ
เอารถเก็บกัน
เอามึงเอาในงานน่ะ
ไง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 
เอาในงานน่ะ
เอาอะไรนะ
เอาย่อยังงานน่ะ
เอาย่อยินยานเลย
เอาย่อยังงาเอาพ่อมึงมา <laughs> ดีกูไม่กดตัวเอ็นพูดโดนใบ เอาย่อยา เอาย่อยา
เอาย่อยาอะไรอ่ะคือย่อยา
พ่อมา
อะไรคุณย่อยำ
เอาย่อยา เอาย่อยา
เอาย่อยาคืออะไร
อะไรคุณย่อยำ
เอาย่อยา เอาย่อยา
คืออะไร
เอาพ่อมา เอาพ่อมา
มันแปลว่าอะไร
เอาย่อยา
โอเค
มันแปลว่าอะไร
เอาย่อยา
แล้วมันคืออะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะเอาพ่อมา เอาพ่อมา
ตัวเสื้อขาด
พี่ปิ้งที่ผมทักหาพี่ถูกไหมอะเบอร์ที่ที่ให้มา
ถูกถูกถูก
เอาเอาย่อยา
ไม่มีตังค์เย็บซะด้วย
เสียงมันก็แบบนี้ไอ้เสียงไอ้กวินมินิกว่า โอ้โห ไอ้ไอ้หมูกรอบ
และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือ
ใช่ไอ้หมูปะวะ
แค่เธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร
ใช่หมูปะเอาเหล้ายา เอาเหล้ายาพ่อมึงอะ เอาเหล้ายา
ไปจกปูนตำรวจแม่งไม่ไม่มา
คิดถึงอยู่ แต่รักไม่ได้
เปล่า
ผมไปขายแร่มาเมื่อกี้ได้มาเกือบแสน
พี่ชายว่าอะไรนะย่ายาอะไรนะ
เอาเหย้ายา
ฮะ
เอาเหย้ายา
เอาย่ายาเอาย่ายา
ใช่เหย้ายาเหย้ายา
ย่ายาคืออะไร
ใครใครขับรถอ่ะ
เอาเหล้ามา
บ้ายาเหรอ
บ้ายาเฮียอะไรไม่ใช่
อะไรคือเอาเหล้ายาเหล้ายาป่ะ
เหย้ายา
เอาเหล้ายาเหรอ
ไม่ได้หนูบอกไม่ได้
มันเป็นของเคยๆดิ
แต่ค่าดันให้เอาเอา
เอาเหย้ายา
ไม่ประเด็นคือใครมัน
นี่นี่กี่ขวบเนี่ยกินเหล้ายาไหนขึ้นหกขวบไอ้ขึ้นกินได้แล้วนะ
จองกวบ
อะไรนะ
จองกวบ
สองขวบแล้วสองขวบทำไมมีหนวดอ่ะ
ด่าเพื่อนผมหน่อยครับพี่มาลีมันชื่อคุณขอเรงเรง
โอ้ยไซเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วแล้วแล้วสักแล้วเหรอไอ้นี่เป็นสักหรือแทท
เขามันเศรษฐีผมอาเศษตังรักเลยพังเพราะตังเศรษฐี
พ่อเป็นยากุซ่า
เป็นยากุชา
ตอสผมเป็นตัวเทพปะ
ใช่ครับ
โอ้โห
หรือว่าเฟียสเปนปะ
เด็กอยู่
จะเอามาจะพี่ได้ไงเขาเป็นเด็กสองขวบ
เขามาเศรษฐีผมอาเศษตังรักเลยพังเพราะตังเศรษฐี
ไหนไหนลองพูดหน่อยเด็กสองขวบ
เอาเอาเอาเย้ายาเอาเย้ายา
เด็กสองขวบเอาเหล้ายาเลยเหรอ
ไม่ใช่เอาเย้ายา
เอาเอาเอาเหล้ายา
เย้ายา
เงี้ยยาเงี้ยยา
เดี๋ยวรอหลังรีนะ ตอนเข้ามาหลังรีปะ
เข้ามาครับพี่เข้ามา